มาแพ็คเห็ดใส่ถุงนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้เฮานึ่งแล้ว นึ่งแล้วเฮาก็สิแพ็คใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้กินยามเกี่ยวข้าว
เอาถ้าแกงก็ได้ ถ้าสุกก็ได้เด้พี่น้องนี่ คันสุกแล้วจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้เน่า เพิ่นบ่ได้เป็นหยังเลยบัดนี้ แกงกินก็ได้ ได้กินตลอด นี่ เนี่ย เฮ็ดไว้นี่ นี่เฮ็ด โอ้ย แซ่บ ชิมรสชาติเบิ่งแหน่ สิจางไป เค็มไป พอดีบ่ มาชิมให้แหน่ล่ะ โอ้ย ใส่บ่มาชิม ชิมเอาก็ได้ดอก
ชิมก่อนพี่น้อง
จางบ่ จางน้อยติ
จางนะ จาง มาแพ็คเห็ดนำกันเด้อย่า ได้หลายคัก ได้หลายแล้วบัดนี้ยาก บัดนี้ยาก จักสิเก็บไว้ไส ตู้เย็นเฮาเต็ม ตู้เย็นเฮาก็เต็มแล้ว
บ่ต้องให้เค็มไปดอกเนาะ ให้
จ้า
ยาเด้
อยากกิน คักพอแห้งแล้วดินั่น
อ้าว โบ เดี๋ยวหาถุงก่อน
กรอกใส่ถุงเด้อพี่น้อง กรอกไปแล้วเราก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้ อัดไว้ ถ้ากินตอนเกี่ยวข้าว เบิ่งล่ะ
นั่นล่ะ มันเลย
เปีย เบิ่งพี่น้อง นี่ เฮาสิได้จั่งซี้ล่ะถุงหนึ่ง ให้มันเย็นก่อน เฮาจั่งสิมัดปาก ให้เบิ่งแหน่นี่